สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซิน An An นะคะ <laughs> ทุกคนยังคิดถึงหนูไหมหรือจำกันได้หรือเปล่า <laughs> แบบว่าสมัยเด็กก็คืออยากเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกับคนอื่นเขาบ้าง และตอนนี้ก็ทำอยู่แต่ ไม่ค่อยได้ลงคลิปแค่นั้นแหละ <laughs> ไม่ค่อยได้ลงคลิปต้องขออภัยด้วยเพราะว่า หนูยุ่งอยู่กับอย่างอื่นอยู่ เพราะว่าช่วงที่บ้านหนูมันจะมีงาน มากมายต้องทำก็เลยไม่ค่อยได้ทำคอนเทนต์บางทีก็ไม่มีงานแต่เวลาเบื่อๆก็จะดูพวกอย่างอื่นแทน ก็นะต้องขออภัยด้วย ครั้งนี้จะทำคอนเทนต์ให้สุดฝีมืออย่างเต็มที่เลยนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องหนูมาตลอดหลายปีนะคะไม่แน่ใจ แต่ว่าคือหนูไม่ค่อยแบบว่าทำอะไรมั่นใจสักเท่าไหร่ แต่ก็ขอขอบคุณที่ทุกคนอยู่เคียงข้างกดติดตามกดแชร์ให้หนูนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณมากเลยนะคะรักทุกคนมาก